เห็นเห็นแม่ทำงานเหนื่อยแล้วก็หยุดเรียนนะครับ
อืม
มาทำงานช่วยแม่
แล้วน้องเลยบอกว่า
แล้วก็พี่เขาสัญญาว่าเขาเรียนจบเขาจะช่วย ส่งน้องเรียนอย่างเงี้ยครับ
อืม เราเลย
หยุดเรียนมาช่วยแม่ทำทุเรียน
อืมเพื่อที่จะรอ
รอครับ
ให้
ให้พี่มาส่งเรียนอะไรเงี้ยเขา
จบ
อ่า
สัญญาไว้แล้วไง
อ๋อ
ครับ
สัญญาว่า
ถ้าน้องท่านถ้าพี่เรียนจบเนี่ยพี่จะส่งน้องเรียนเพราะน้องอายุยังน้อยอะไรเงี้ย
อืม อืม
ผมนี่ก็ความหวัง ไม่มีแล้วครับ
อืม
เพราะพี่ไม่อยู่อะไรเงี้ย
เพราะเราก็ไม่มีความหวังอะไรอีกแล้วเพราะลูกก็ไม่มี แม่ก็อยากจะว่าให้ทำเรื่องให้ได้ไวอะนะ แม่กลัวว่าคดีมันจะไม่คืบหน้าเพราะว่า อืม คนที่ทำลูกเราอ่ะ เขาใหญ่แล้วเขาก็เป็นคนมีสี แม่กลัวว่าเขา จะให้ความเป็นธรรมไม่ได้อ่ะ
เลยนะฮะ
ใช่กังวลกังวลใจมากเลยว่าจะเก็บศพลูกไว้ก่อนคือจะไม่เผา
อืมถ้า
จนว่าให้คดี
อืม
เรียบร้อยก่อน
อืม
แล้วค่อยจัดการเผาศพลูก
อืม ถ้ายังจับกุมได้ไม่หมดนี่
คือยังไม่เผาคือทำใจไม่ได้
อ่า แล้วจะคิดว่าจะต้องเรียกร้องความเป็นธรรมเนาะ
ใช่เรียกร้องความเป็นธรรม
อืมถึงจะต้องไปถึงหน้าทำเนียบก็จะไปเนาะ
ใช่ถึงหน้าทำเนียบก็จะไป